หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งหน้าสี่สิบหก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ สี่ จงหาผลลัพธ์ ข้อ หนึ่ง ยี่สิบ คูณวงเล็บเปิดแปดบวกสิบสองวงเล็บปิดเห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะแปดบวกสิบ แปดบวกสิบสองได้ ยี่สิบเพราะฉะนั้นก็จะได้ยี่สิบคูณยี่สิบเท่ากับ สี่ร้อย ข้อสองนะคะ วงเล็บเปิดยี่สิบคูณแปดวงเล็บปิดบวกวงเล็บเปิดยี่สิบคูณสิบสองวงเล็บปิด ทำวงเล็บแรกก่อนนะคะนำยี่สิบคูณแปดได้เท่าไหร่แล้วก็บวกกับวงเล็บหลังนะคะคูณกันก็จะได้ วงเล็บแรกคูณกันได้หนึ่งร้อยหกสิบบวกนะคะวงเล็บที่สองคูณกันแล้วได้สองร้อยสี่สิบ นำหนึ่งร้อยหกสิบบวกสองร้อยสี่สิบค่ะได้ สี่ร้อย ข้อสามนะคะสิบสี่คูณวงเล็บเปิด สิบ บวกลบเก้าวงเล็บปิด นะคะเห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ บวกสิบ ลบเก้า นะคะมีเงินสิบบาท ติดเงินเขาเก้าบาทก็ต้องไปใช้คืนเขาเก้าบาทจากสิบบาทก็จะเหลือเพียงเท่าไหร่คะ หนึ่งบาทเหลือหนึ่งนะคะในวงเล็บบวกกันนะคะได้หนึ่ง สิบสี่คูณหนึ่งได้ สิบสี่ค่ะ ข้อสี่นะคะวงเล็บเปิดสิบสี่คูณสิบวงเล็บปิดบวกวงเล็บเปิดสิบสี่คูณลบเก้าวงเล็บปิดเห็นเลขในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะแล้วค่อยนำมาบวกกัน ก็จะได้ สิบสี่คูณสิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบวงเล็บที่สองนะคะสิบสี่คูณเก้าได้หนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะคราวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกด้วยลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกมีเงินอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทติดเงินเขาอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทเอาไปใช้คืนเขา หักออกนะคะก็จะเหลือ สิบสี่ ต้องใช้ความรู้ในเรื่องของ ทั้งการคูณ จำนวนเต็มแล้วก็การบวกจำนวนเต็มด้วยแล้วนะคะการลบจำนวนเต็มด้วยนะคะตอนนี้จะเริ่มปนกันนะคะค่อยๆสังเกตให้ดีนะคะ ต่อไปดูข้อห้าค่ะ ยี่สิบแปด คูณวงเล็บเปิดลบสองบวกลบสาม ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ติดเงินเขาสองบาท แล้วยังติดเงินเขาเพิ่มอีกสามบาท ก็จะต้องเป็นติดเงินเพิ่มมากขึ้น ก็คือในวงเล็บก็จะได้ ลบห้า นำยี่สิบแปด คูณลบห้าค่ะ คูณเลขปกติเลยค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นจำนวนเต็มลบแค่นั้นเอง ยี่สิบแปด คูณลบห้าได้ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบ ข้อหกนะคะ วงเล็บเปิด ยี่สิบแปด คูณด้วยลบสอง วงเล็บปิด บวกด้วย วงเล็บเปิด ยี่สิบแปด คูณด้วยลบ ลบสาม วงเล็บปิด ทำในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาบวกกันทีหลัง วงเล็บแรก ลบยี่สิบแปด อ่ะ ยี่สิบแปด คูณลบสอง ได้ลบห้าสิบหก นะคะ เครื่องหมายบวกคงไว้ ยังไม่ต้องทำอะไร ทำในวงเล็บที่สองก่อนค่ะ ยี่สิบแปด คูณด้วยลบสาม ที่ไม่มีเครื่องหมายคูณเขียนติดกันคือหมายถึงคูณนะคะ อย่าลืมนะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด คูณลบสาม ได้ ลบแปดสิบสี่ ลบห้าสิบหก แล้วก็ลบแปดสิบสี่ ติดเงินเขาสองครั้ง ครั้งแรก ห้าสิบหก บาท ครั้งที่สอง ลบ แปดสิบสี่ บาท เพราะฉะนั้นแสดงว่าต้องติดเงินเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ นำตัวเลขมาบวกกันแล้วก็ตอบเป็นจำนวนเต็มลบเลยค่ะ ก็จะได้ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อเจ็ดนะคะ ลบหกคูณด้วยวงเล็บเปิด ลบยี่สิบบวกห้าวงเล็บปิด ลบหก นะคะ เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ ลบยี่สิบบวกห้า ติดเงินเขาอยู่ ยี่สิบ บาท แต่มีเงินเพียงห้าบาท เอาไปใช้คืนเขา ก็ยังคงต้องติดเงินอยู่อีก ลบสิบห้า นะคะ คราวนี้ ลบหกคูณลบสิบห้า ลบคูณลบเป็นบวก ลบคูณลบเป็นบวก นำหกคูณสิบห้าเลยค่ะ ก็จะได้ เก้าสิบ ข้อแปดนะคะ วงเล็บเปิด ลบหกคูณลบยี่สิบ วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด ลบหกคูณห้า วงเล็บปิด ทำทีละวงเล็บก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาบวกกัน วงเล็บแรก ลบคูณลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นหกคูณ ลบหกคูณลบยี่สิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วงเล็บข้างหลังนะคะ ลบหกคูณห้าได้ ลบสามสิบ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกด้วยลบสามสิบ มีเงินหนึ่งร้อยยี่สิบ ติดเงินเขาอยู่ สามสิบ บาท เอาไปใช้คืนเขา จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะลดลง หักออกไป สามสิบ ก็คือเหลือ เก้าสิบ นะคะ ข้อเก้า ลบสิบคูณวงเล็บเปิดลบห้าบวกลบสิบห้าวงเล็บปิดทำในวงเล็บก่อนนะคะ ลบห้าติดเงินเขาลบห้าบาท บวกไปติดเงินเขาอีกสิบห้าบาทติดเงินเขาสองครั้ง ก็จะเป็นติดเงินเท่าไหร่คะก็คือติดลบ ยี่สิบ ลบสิบคูณลบยี่สิบค่ะลบคูณลบเป็นบวกสิบคูณยี่สิบเป็น สองร้อย ข้อสิบวงเล็บเปิดลบสิบคูณลบห้าวงเล็บปิดบวกวงเล็บเปิดลบสิบคูณลบสิบห้าวงเล็บปิด อ่าทำทีละวงเล็บนะคะ ลบสิบคูณลบห้าลบคูณลบเป็นบวกสิบคูณห้าเป็นห้าสิบ วงเล็บที่สองนะคะลบสิบคูณลบสิบห้าลบคูณลบเป็นบวก สิบคูณสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากับ สองร้อย ข้อสิบเอ็ด สองคูณวงเล็บเปิดยี่สิบเจ็ดบวกลบเก้าวงเล็บปิดนะคะ ทำในวงเล็บก่อนเลยค่ะ มีเงินอยู่ยี่สิบเจ็ดบาท ติดเงินเขาเก้าบาทเอาไปใช้คืนเขาหักออกนะคะในวงเล็บก็จะเหลือสิบแปด สิบแปดคูณสองเท่ากับ สามสิบหก ข้อสิบสองวงเล็บเปิดสองคูณยี่สิบเจ็ดวงเล็บปิดบวกวงเล็บเปิดสองคูณลบเก้าวงเล็บปิดทำทีละวงเล็บก่อนนะคะ สองคูณยี่สิบเจ็ดได้ห้าสิบสี่ บวกด้วยสองคูณด้วยลบเก้าได้ลบสิบแปด ห้าสิบสี่บวกด้วยลบสิบแปดมีเงินอยู่ห้าสิบสี่บาท ติดเงินเขาอยู่สิบแปดบาทเอาไปใช้คืนเขาค่ะ ก็จะเหลือติดอ่ะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะก็คือสามสิบหก นำห้าสิบสี่ลบออกสิบแปดเหลือสามสิบหกนะคะ คราวนี้ให้นักเรียนสังเกตคำตอบข้อหนึ่งตอบสี่ร้อยข้อสองก็ตอบสี่ร้อยข้อสามตอบสิบสี่ข้อสี่ตอบสิบสี่นะคะข้อห้าลบหนึ่งร้อยสี่สิบข้อหกลบหนึ่งร้อยสี่สิบข้อเจ็ดตอบเก้าสิบข้อแปดเก้าสิบข้อเก้าสองร้อยข้อสิบสองร้อยข้อสิบเอ็ดสามสิบหกข้อสิบสองสามสิบหกคำตอบข้อหนึ่งกับข้อสองเท่ากันสามเท่ากับสี่ห้าเท่ากับหกเจ็ดเท่ากับแปด เก้าเท่ากับสิบ สิบเอ็ดเท่ากับสิบสองคราวนี้ เรามาดูนะคะ ชวนคิด หนึ่งจุดหนึ่งห้า เขาถามว่า จากข้อ สี่ นักเรียนได้ข้อสังเกตอะไร เขาบอกว่าการคูณกันระหว่างจำนวนเต็มจำนวนหนึ่ง กับจำนวนเต็มที่บวกกันอยู่คู่หนึ่ง มีผลลัพธ์เท่ากับผลบวก ของผลคูณ ของจำนวนนั้น กับจำนวนเต็มแต่ละตัว ของคู่ที่บวกกันอยู่ ดังนั้นน่าจะมีสมบัติการแจกแจง ซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างการคูณ และ การบวกจำนวนเต็ม นะคะสำหรับหน้า สี่สิบหก ข้อ สี่ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า สี่สิบหก